ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแก้ไขในคลิปที่ 4 ของผมเนาะก็คือ ผมมีสมการอันนี้มาสมมติผมยกตัวอย่างจากของ D0 มาเนาะผมก็มาแปลงเป็นสมการอันนี้ก่อน ซึ่งผมจะอธิบายในสมการของการทำ decoder เนาะโดย IC ที่ผมใช้ก็คือ IC 74139 กับ IC 74138 เนาะซึ่ง IC 7 3เอ่อ 74139เนี่ยก็คือ 2 to 4 decoder 74138 คือ 3 to 8 decoder โอเคนะครับ ซึ่งผมจะให้ D4 43 เป็น input ของIC 74139 D2 D1 D0 เป็น input ของ IC 74138 เนาะคืออันเนี้ยมี 2 input มีทั้งหมด 4 กรณีนะ 4 แบบคือ 0 0 0 1 1 0 แล้วก็ 1 1 ผมให้เป็น x เพราะว่าผมจะสังเกตว่ามันจะสามารถเป็นค่าสูงสุดได้เท่าไหร่ และเป็นค่าต่ำสุดได้เท่าไหร่เนาะซึ่งอันเนี้ยครับ มันคือ 0 0 ค่าต่ำสุดของมันก็คือ 0 0 0 เนาะก็คือ 0 แต่ค่าสูงสุดของมันคือ 0 0 1 1 1 ก็คืออันเนี้ยจะกลายเป็น state 0 ถึง state 7มันถัดมาที่อันนี้ก็คือ 0 1 ต่ำสุดคือ 0 0 0 1 2 4 8 ก็คือ state 8 ถึง 0 1 1 1 1 คือ state 15 เนาะประมาณนี้ ถัดมาเมื่อเป็น 1 0 0 0 0 นี่จะเป็น state 16 ถึง 1 0 1 1 1 ก็คือ 1 2 4 8 16 ก็คือ 16 บวก 4 บวก 2 บวก 1 จะเป็นจะถึง state 23 เนาะอันนี้ก็จะเป็น state 24 แน่นอนแหละ state 24 ถึง 1 1 1 ก็คือ 16 บวก 8 บวก 4 บวก 2 บวก 1 อันนี้เป็น 20 อันนี้ก็เป็น 10 อันนี้ก็เป็น 31 อ่า state 31 ซึ่งผมอะที่ออกแบบวงจรอะเรามีแค่แต่ผมใช้แค่ state ศูนย์ถึง state 19เนาะ ฉะนั้นในเงื่อนไขเนี่ยครับ ผมก็จะตัดทิ้งไป อ่า ก็จะอันนี้คือสมการที่เรามีที่เราได้มาเนาะก็คือจะได้เป็นประมาณนี้ ซึ่งผมก็จะใช้เอา truth table ของสองอันนี้มา อ่า นี่ เริ่มที่IC 74139ก่อนเนาะ อืมสอง to สี่ decoder นี่ก็เป็นขา enable เนาะ G bar input ก็จะมี A กับ B ซึ่ง B ผมให้เป็น MSB ก็คือ D4 D3 มี output ออกมาสองอัน มี output ของมันออกมาสองอันเนาะเอ้ยมีสี่อัน ขออภัยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดออกมา ขา G bar เนี่ยเราจะต่อลงกาวเนาะเพื่อให้ enable ให้มันทำงาน ชึบชึบชึบแล้วก็จะออกมา เข้ากับIC 74138ซึ่งไอตัวเนี้ยครับ ถ้าเราลองสังเกตดีๆเนาะสมการนี้ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ state ศูนย์ state ศูนย์ถ้าเราแปลงจริงมันคือศูนย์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 ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันติดบาร์เนาะติดบาร์ทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือ state ศูนย์ OR กับ AND กันทั้งหมดก็จะได้หนึ่งค่าที่มันได้ก็คือจะเป็นหนึ่งแต่ถ้ามันเป็นศูนย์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 หนึ่งอันนี้คือ state หนึ่งก็คืออันนี้ค่าที่มัน OR กันได้ทั้ง AND กันได้ทั้งหมดอะก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งไปด้วย ก็คืออยู่ state ไหนอะ state นั้นมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ที่ผมจะบอก ก็ขานี้ไม่ใช้เนาะอ่านี้ผมขออธิบายแบบนี้ก่อน ถ้า A เอ๊ยถ้า B และ A เข้ามาเป็น 0 0 output ออกมาก็คือ 0 1 1 1 แต่มันออกเป็น active low เนาะ ตอนนี้ก็จะกลับกันเป็น 1 0 0 0 ก็จะมีแค่ขานี้ที่ทำงาน แต่ถ้าเป็น 0 1 ก็จะออกเป็น 1 0 1 1 ก็เป็น 0 1 0 0 ก็จะมีแค่ขานี้ที่ออกเป็น 1 ถ้าเป็น 1 0 ก็จะเป็น 1 1 0 1 ก็จะเป็นกลับกันก็เป็น 0 0 ตามนี้ แต่ตอนนี้ก็จะออกมา ซึ่งผมก็จะใช้ประโยชน์ของตัวเนี้ยครับ มาเป็นตัวทำ enable ให้กับ IC 74138 เนาะ ก็จะมา วาดรูปให้ดูว่าต้องทำประมาณไหน ก่อนหน้านี้ผมอธิบายไปแล้วนะว่าอยู่ state ไหน state นั้นมีค่าเป็น 1 เนาะ decoder 1 2 3 4 5 6 7 8 หนึ่งอันเนาะขา enable ของมันก็คือ เราดูจากตัวนี้ก็คือ e 1 bar กับ e 2 bar bar e 2 bar แล้วก็จะ ถ้าเป็น 0 0 ตรงนี้ก็จะ enable ใช่ไหมครับ enable มาปุ๊บ ผมก็จะให้ตรงเนี้ยไล่ตั้งแต่ state 0 ถึง state 7 นี่ก็จะมาปุ๊บ ไล่ลงมา นี่ก็จะไล่ลงมา เป็นสีนี้ อันนี้เป็นสีนี้ นี่เป็นสีนี้ นี่เป็นสีดำ ครับ นี่เป็นสีน้ำเงินไล่ลงมา ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น D 2 D 1 D 0 สมมติ ว่า D 2 D 1 D 0 สมมติผมให้ตั้งแต่ D 4เลย D 4ถึง D 0เนี่ยเป็น 0 0 0 0 0 ไอ้ตรงเนี้ย state หนึ่งอะมันควรจะออกศูนย์ใช่ไหมฮะ state ศูนย์ควรจะออกหนึ่งก็มาดู ที่ตรงนี้ ก็เป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ มันเป็น ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น active low เนาะตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งจะมา enable ตรงนี้ enable ตรงนี้เสร็จปุ๊บ input ที่เข้ามาเนี่ยคือ low ทั้งหมดเนาะ ตรงนี้ก็จะออกเป็นศูนย์หนึ่ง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 แต่ว่าที่ state ศูนย์น่ะ state ศูนย์ควรจะเป็นหนึ่งที่เข้ามาเป็นศูนย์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 น่ะศูนย์ห้าตัวเนี่ย output ของมันนะควรจะ state ศูนย์ควรจะเป็นหนึ่งเนาะ เราก็ต้องใส่ not เข้าไปเนี่ยครับคือใจความสำคัญ ประมาณนี้ผมขอย้ายอันนี้ขึ้นมาเผื่อผมใช้ Copy ได้ เดี๋ยวผมลองยกอธิบายตัวอย่างอีกตัวหนึ่งให้เห็นภาพเนาะผมขออนุญาตวาดรูปก่อน อืม อืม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  โอ้ยไม่สวย อันนี้ผมใช้แค่สี่ขา อ่า ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติผมอยากได้ state 16แล้วกัน 16มันคือ 10000ใช่ไหมครับอันนี้ D 4 D 3 D 2 D 1 D 0ก็เป็น 10000 อะพอเป็นหนึ่งศูนย์ปุ๊บเราก็มาดูตรงนี้ low อะก็จะออกเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่พอกลับกันมันก็มา enable แค่ตัวนี้นะ enable ตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ผมเขียนก่อน s พอตรงนี้ปุ๊บมาถึง enable ตัวนี้แล้วให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทำงานแล้วตัวอื่นไม่ทำงาน ไม่ทำไม่ทำ พอ input ของมันก็คือ low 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 อะ ตัวนี้ก็จะออกเป็น ศูนย์หนึ่ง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 แต่ว่าพอเป็นเข้ามาเป็นหนึ่งศูนย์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 เนี่ย state 16ต้องเป็นหนึ่งเนาะผมก็เลยใส่ not เข้าไปกลับเข้าไปเพื่อให้ state 16เป็นหนึ่งและที่เหลือเป็นศูนย์ ก็ประมาณนี้สำหรับการ ออกแบบสมการและนำมาออกแบบเป็นวงจรเนาะ ของตัว decoder ขาเข้า ส่วนขาออกผมก็ใช้เป็น multiplexer อ่า ผมขอวาดเป็นตารางเป็นสมการให้เห็นก่อน CS SCLK แล้วก็ MOSI อันนี้เป็น output Y นะ มีทั้งหมด 8 เงื่อนไข 8 กรณี อืม ซึ่งเราพอเราย้อนกลับไปที่ตรงสมการตรงเนี้ย ถ้ามันเป็น 000 น่ะ ก็คือ 0 0 0 ก็จริง แต่ว่าพอมาเราสังเกตที่ตรงนี้เนาะ ก้อนนี้ก็คือ 0 0 0 บาร์ แต่งกันทั้งหมดเนี่ย มันจะได้ 1 ก็คือเหมือนมันจะเลือกขาเนี้ยมาออกอะนะครับ ก็คือมันเป็น selector จากทั้งหมด 0 ถึง 7 ขา มีทั้งหมด 8 ขาเนี่ย มันจะเลือกแค่ตรงนี้มาออก เพราะเราใช้เป็นIC 74151 ในการนำมา ทำเป็นเลือกเป็น selector เลือกข้อมูลไปเข้า flip flop ต่อไปนะก็คือจะเห็นแล้วว่ามันคือก้อนของสีฟ้า นี่ก็คือก้อนของสีฟ้า แต่ถ้ามันเป็น 001 อ่ะ 001 ก็คือเข้าเงื่อนไขนี้นะ 0 บาร์ 0 บาร์คูณกับ 1 and กับ 1 มันก็จะได้ 1 ที่ตรงนี้ได้เลือกขานี้มาออกก็คือก้อนสีฟ้าเหมือนกัน ถัดมาก็คือ 010 010 ก็จะตรงกับตรงนี้เนาะ0บาร์1 0บาร์จะได้ 1 ก็จะเลือกขานี้มาออกก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน มาที่ตรงนี้ก็คือ 100 เนาะก็คืออ๋อ011 ขออภัยครับ011 ก็เป็น0บาร์1 1 and กันทั้งหมดก็จะได้ 1 มันก็จะออกสีฟ้าเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็น 100 100 นะ ตรงเนี้ย and กันทั้งหมดจะได้ 1 เนาะตรงนี้ ก็จะเอาขานี้มาออก แต่ถ้าเป็น 101 ก็จะเป็นขานี้ เลือกขานี้มาออก นี้นะครับมาสำหรับ multiplexer อันนี้ก็จะเป็น 110 นะก็จะเลือกตัวนี้มาออกเนาะเลือกตัวนี้มา110 เลือกตัวนี้มาออกก็คือ S16 ถ้าเป็น 111 ก็จะเลือกตัวนี้มาออกก็เป็น S16 เหมือนกัน ก็ขอเขียนว่าเป็น S16 เลย 16 S16 ซึ่งพอเราได้ truth table ตรงนี้มาแล้วเนี่ย การที่ผมจะเอาไปออกแบบก็คือ ผมจะเอา IC 74151 IC 74151 3 to 8 D decoder อ๋อไม่ใช่ครับ8 to 1 8เข้า 8 ออก 1 decoder เอ้ย multiplexer เนาะโดยที่มี selector ทั้งหมด 3 ขา ก็คือ CS SCLK แล้วก็ MOSI input ของมันก็จะมีทั้งหมด 8 ขา 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่ก็จะเป็นปึ๊บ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 อันนี้คือ input ของมันเนาะS 16เนาะอันนี้ก็คือแล้วก็จะออกมาเป็น 1 อันนี้คือของ D0 D0 ก็จะประมาณนี้สำหรับการนำ truth table ตรงนี้มาแปลงเป็นวงจรตรงนี้เนาะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็มาเพิ่มเติมในส่วนของตัวสมมุติว่าเป็น D0 เราทำผ่านไปแล้วเนาะ D1 ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรทำคล้ายๆกับ D0 สมมติ D2 เนี่ย ถามว่าในกรณีที่มันเป็น 000 ถึง 011 เนี่ยมันใช้ได้ไหมคำตอบคือมันไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือการที่เราต่อวงจรจริงๆเนี่ยมันก็คือการอันนี้ D0 เนาะอันนี้ผมทำอีกทีนึงคือ D2 คือมันมี input แค่ตั้งแต่ขา 4 ถึงขา 7 เนาะแสดงว่า 1 2 4 7 8 อีกอันหนึ่ง 8 7อ้าวไม่ครบ นี่เป็น D2 ออกมา นี่เป็นไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของมันนะตั้งแต่ D4 ถึง D7 ขออภัยตรงนี้ไม่มีแล้ว ก็คือ D4 ถึง D7 ส่วน 0 ถึง 3 เนี่ย สังเกตได้ว่าจาก D2 นะฮะ D2 ของเราเนี่ยตรงเนี้ย ในกรณีที่เป็น 0 ถึง 3 เนี่ยมันไม่มี selector มันไม่มีข้อมูลให้ออก สมมติว่า selector เป็น 000 อย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีoutput ให้ออกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต่อกาวไป ก็คือให้มันออกเป็น 0 อันนี้คือหลักการนิดหน่อยของ multiplexer ในอันนี้เนาะ ก็จะออกตามนี้ ที่เหลือ 0 1 2 3 ไม่มีอันนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนที่เหลือก็จะมี input ของมันเนาะ ตามนี้ตามที่ selector มันให้มาก็คือ CS SC LK แล้วก็ MOSI ประมาณนี้ครับผม